บอส เดี๋ยวก่อนเฮ้ย สวัสดีค่ะพบกับ channel KAMSING Family
เย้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 
นี่นะคะไม่ต้องตกใจไปทำไมไม่เห็นหน้าโบ๊ทนะคะ หน้าโบ๊ทอยู่นี่ นี่นะคะวันนี้นะคะเบสกับโบ๊ทใส่ชุดไดโนเสาร์ทั้งสองคนเลยเพราะว่าเราจะมาตอบคำถามนี่เลย7ข้อค่ะว่าทำไมคนถึงต้องซื้อไดโนเสาร์ไปใส่เริ่มข้อแรกเลยดีกว่าโบ๊ทคิดว่าข้อที่1เนี่ยทำไมคนถึงซื้อ
เพราะว่าอยากเห็นไดโนเสาร์ตัวจริง
ฮะ
อยากเห็นไดโนเสาร์ตัวจริง
<laughs> แล้วเขาเลยต้องซื้อของปลอมมาใส่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตรรกะประหลาดเนาะท่านผู้ชมเนาะข้อที่1เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าศึกษาไดโนเสาร์แล้วอยากได้ไดโนเสาร์ไปเรียนรู้เกี่ยวไหมโบ๊ทพวกนักศึกษาที่เขาเรียนโบราณคดีอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยนักศึกษาไหนอะไหนอะ
<laughs> บ้าเหรอขายของก่อนน้องภู นี่นะคะต่อไปข้อที่ 2อะไรนะ
แกล้งเพื่อน แกล้งเพื่อน
ข้อที่2คือแกล้งเพื่อนแกล้งยังไง
แกล้งเหรอเนี่ย
แบบไหน ข้อที่2ก็คือแกล้งเพื่อนอันนี้เนี่ยจะเห็นกันอยู่บ่อยๆทุกคลิปทุก channel ใครๆก็แกล้งกันทั้งนั้นใช่ไหมภู
คุยกับใครอะ
ข้อที่3นะคะก็คือว่าคนเราเนี่ยก็จะต้องมีกิจกรรมงานวันเกิดการฉลองวันเรียนจบ
ปัดจิ๋ม
ปัจฉิมก็ได้เป็นงานปัจฉิมก็ได้ใส่ไดโนเสาร์เนี่ยเพื่อไปเซอร์ไพรส์เพื่อนๆหรือคนที่ตัวเองรักแล้วก็แบบถ้าเกิดเป็นคู่รักก็อาจจะซ่อนแหวนข้างในไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆไง ข้อที่4เนี่ยเบสคิดว่าซื้อเนี่ยไปเป็นของขวัญวันเกิดหรือว่าของขวัญให้กับผู้ใหญ่
ให้เด็ก
ให้เด็กก็ได้หรือให้ผู้ใหญ่ก็ได้ ข้อที่5เนี่ยเบสคิดว่านะเนี่ยเบสผ่านวันเกิดตัวเองมาแล้วเบสก็เลยคิดว่าการจัดงานวันเกิดหรือจัดงานอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีธีมงานเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นธีมงานไดโนเสาร์มันเป็นอะไรที่เจ๋งนะทุกคนจะต้องใส่ชุดไดโนเสาร์อยู่ในธีมอะไรอย่างเงี้ยคือเจ๋งมากแล้วก็มีคนทำแล้วด้วยอันนี้คือน่าสนใจมากถ้าเกิดว่าใครสนใจหาธีมงานอยู่ก็ไดโนเสาร์เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยแล้วก็ต่อไปข้อที่6ข้อที่6โบ๊ทคิดว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะโบ๊ทตอบถูกสักข้อหน่อย
สนุก
ทำให้เราสนุกแล้วเป็นยังไงเครียดๆอยู่เราก็จะทำไม
ก็สนุก
<laughs> ก็จะคลายเครียดนะคะ ข้อที่6เนี่ยเป็นข้อที่แบบเบสิกมาก ใครๆที่เล่นของเล่นต่างๆเนี่ยก็อยากจะได้ความบันเทิงความคลายเครียดจากทำงานมาเหนื่อยๆก็มาใส่ไดโนเสาร์แกล้งคนในครอบครัวก็เป็นกิจกรรมที่คลายเครียดได้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ7โบ๊ทข้อ7มันสำคัญมากเลย เพราะว่าอะไรโบ๊ท
เพราะว่ากลับไปดูข้อหนึ่ง
เพราะว่าต้องกลับไปดูข้อ1ถูกแล้วค่ะ เพราะว่าข้อ7เนี่ยต้องย้อนกลับไปดูข้อ1ถึงข้อ6นะคะว่ามันจำเป็นต่อทุกคนจริงๆค่ะไดโนเสาร์นี้นะคะ สามารถคลายเครียด สามารถเล่นกัน สามารถทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำไม่มีใครรู้หรอกเหมือนเราใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะทำอะไรก็ได้นะคะ ไม่มีใครรู้หรอก <laughs> แบบเนี้ย มานี่แล้วไดโนเสาร์มานี่แล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โบ๊ท นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับ